ทุกคนรู้ไหมครับ สมัยก่อนที่ผมจะมาพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังเนี่ย ผมเป็นคนที่ค่อนข้างล้มเหลวในชีวิตทั้งด้านการเรียนวินัยและสุขภาพ ซึ่ง ตลอด 1 ปีที่ผมได้มาพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังเนี่ย ผมมีชีวิตที่เปลี่ยนไปมากกว่าเมื่อก่อน ผมเป็นคนที่มีการเรียนที่ดีขึ้น มีวินัยที่ค่อนข้างที่จะสูง และ มีสุขภาพที่ดี และทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังใช่ไหมครับ ใช่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของตัวเองที่ผมพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังมาตลอด 1 ปีว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และผมแก้ไขปัญหาพวกนี้ยังไง และผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง แต่ต้องการหาคำแนะนำหรือประสบการณ์จากคนที่พัฒนาตัวเองมาแล้ว ซึ่งผมก็อาจจะช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ใน part ที่ 1 เป็น part ที่ผมก่อนพัฒนาตัวเอง ซึ่งช่องนี้ไม่ใช่ช่องแรกในชีวิตผม แต่เป็นช่องที่ 3 แล้วมั้ง ซึ่งช่องแรกในชีวิตผมเป็นช่องแนว cast เกมชื่อว่าระบบบอยทีวีนะครับ <laughs> ซึ่งช่องเนี้ยมันเป็นช่องแนว cast เกมแบบก็อาจจะใช้คำหยาบ ซึ่งตอนนั้นผมน่าจะไปติดพวกสตรีมเมอร์อะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ cast อะไรแบบพวกเกม Roblox Minecraft อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายในตอนนั้นของผมก็คือการที่จะอยากจะเป็นคนดัง อยากจะเป็นคนที่มีแฟนคลับอะไรแบบนี้ เพราะสมัยก่อนผมเป็นคนที่อยากจะเล่นกับคนดังมากๆเลย แต่ว่า ไปเล่นไม่ได้เพราะ ด้วย FC ของเขาเยอะมากเลยไม่มีโอกาสให้ผมได้ไปเล่น ผมจึงตอนนั้นผมคิดว่า ถ้าผมเป็นคนดังซะเองอะ ผู้ชมก็น่าจะ แปลกๆกับตรรกะตอนนั้นของผมครับ แต่ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำช่องนี้มาเรื่อยๆอะผมก็สามารถประสบความสำเร็จในจุดประสงค์ของผม คือการอยากจะเป็นคนดังอยากจะมี FC มาเล่นด้วย ซึ่งผมทำได้ดีมากถึงแม้จะแค่ 500 sub ก็ตาม แต่ก็มี FC ตามติดมี FC อยากจะเล่นเกมด้วยทุกวันใช่ครับผมก็เล่นเกมกับ FC ทุกวันแล้วก็ถึงขั้นมีคนมาบอกว่าเขาชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นได้เพราะผมเองอะไรแบบนี้ครับก็ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า ผม สามารถทำให้ชีวิตคนหนึ่งมีความสุขได้แค่การ cast เกมเลยนะครับ แต่ว่านี่อาจจะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะน่าอิจฉา แต่ว่าตัวผมในวันนั้นไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะตัวผมในวันนั้นมองเห็นแค่ผู้ชมเป็นตัวเลขใช่ครับ ใช่ครับผมไม่ได้มองเห็นพวกเขาเป็นคนเลย ถึงแม้จะมี FC ที่คอยติดตามผมแม้ผมจะจากไปนานแค่ไหน แต่ว่าเขาก็ยังติดตามผลงานของผมอยู่เรื่อยๆ แต่ผมไม่ได้มองเขาเป็นคน ผมเลยมุ่งแต่ยอดวิวยอดวิวไปเรื่อยๆจนแบบบางทียอดวิวมันไม่กระตุกแล้วผมก็หมดกำลังใจหมดกำลังใจแล้วก็ เลิกทำช่องนั้นไปเลย นั่นแหละครับคือจุดประสงค์ที่ผมเลิกทำช่องนั้นไป ทุกคนรู้ไหมว่าช่องนี้เป็นช่องที่ผมปฏิเสธความจริงและหลีกหนีจากมันว่าผมเคยทำช่องแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเมื่อผมได้มาเขียนสคริปต์คลิปนี้ผมได้รู้ว่าช่องนี้เป็นช่องที่มีความทรงจำดีๆมากมายมากมายที่สุดในชีวิตผมเลย เพราะมันมีทั้ง FC ที่รักผมมีทั้งประสบการณ์มากมายที่ผมได้ทำแล้วก็ ประสบการณ์ที่ได้ลองทำอะไรสักอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน ซึ่งผมก็ได้ทำได้ดีมาก แต่ว่าตอนนั้นผมก็คิดแค่ว่ามัน cringe นะครับมันแค่ตอนนั้นผมก็คิดว่ามัน cringe แต่เมื่อย้อนกลับมาดีๆ มัน เป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตผมเลยครับ ซึ่งระหว่างที่ผมทำช่องระบบบอยทีวีเนี่ยผมก็มีทั้งปัญหาในชีวิตมากมายทั้งเรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องการเรียนอะไรแบบนี้ มันผมเรียกได้เลยว่าตอนนั้นผมเป็นพวก loser เลยครับ เป็นพวก loser ไม่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง ซึ่ง ผมเป็นอย่างนั้นจนผมเป็นโรคซึมเศร้า ซึมเศร้าจนผมต้องไปพึ่งทางธรรมเลยด้วยซ้ำครับ ซึ่ง ไม่มีช่วงเวลาไหนในชีวิตผมในตอนนั้นที่มันแย่กว่าตอนนั้นอีกแล้ว แต่จุดเปลี่ยนของผมก็คือการที่ผมขึ้นม.4 มาแล้วก็ได้รู้จักกับหนังสือ A Book Everest ของนักศิวกรครับ มันเป็นหนังสือที่ สอนให้คุณเป็นคนเหนือค่าเฉลี่ย ซึ่ง ผมจากที่เป็น loser และอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ เห็นหนังสือเล่มนี้เหมือนกับผมที่ได้เจอรักแท้ไม่ใช่ดิหนังสือแท้ หลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือนั้นจบ ผมก็ต้องการที่อยากจะพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังและมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองของผม ช่วงที่ 2 เป็นช่วงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองของผม ซึ่งจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองของผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคลั่งแน็กศิวกรเลยเพราะจากหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมไป ผมได้ดูคลิปเขาทุกคลิป แล้วก็ดู live stream เขาทุก stream ถึงแม้มันจะไม่จำเป็นสำหรับผมก็ตาม ซึ่งผมในตอนนั้นพยายามที่จะออกกำลังกายอ่านหนังสือให้ได้ทุกวันทุกวัน แต่ว่า มันเป็นเรื่องยากที่จะทำมันได้ทุกวันเพราะวินัยของผมตอนนั้นมันแย่มาก แย่มาก ผมก็ตอนนั้นก็หยุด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 ทำทำอะไรแบบนี้ ออกกำลังกายก็ ทำวันเว้นวันทำวันเว้นวัน แล้วก็บางวันบางช่วงก็ไม่ออกเลยไออ่านหนังสือนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> แบบจุดเริ่มต้นก็ทำได้ดีแต่ว่า พอผ่านมา2 วันก็ขี้เกียจอ่านอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็รู้สึกพยายามมากแค่ไหนมันก็ไม่เห็นผลอะไรแบบนี้นั่นเนี่ยคือช่วงแรกของผม โอเค ส่วนที่3อันนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมเจอปัญหา แล้วก็หาแนวทางในการเปลี่ยนแปลงแนวทางอะไรแบบนี้ ซึ่งเมื่อผมขึ้นม.5 ผมได้สร้างช่องหนึ่งที่เรียกว่า V Melody เป็นช่องเกี่ยวกับการทำเพลงอะไรแบบนี้ซึ่งผมในตอนนั้นค่อนข้างจะสนใจในด้านการเป็น Music Producer แต่ว่า ผมก็ไม่มีอะไรเรียนจนแบบ ค่อนข้างจะแบบ <laughs> ไม่มีความสามารถในการถ้าพูดแบบสุภาพสุภาพ แต่ว่าผมในตอนนั้นคิดค้นคอนเทนต์หนึ่งก็คือการที่จะ ถ่ายทอดเรื่องราวการเรียนรู้จากช่องอะไรแบบนี้ เพื่อเป็นการกลบจุดอ่อนว่าผมไม่ได้เก่งแล้วผมจะหาคอนเทนต์อะไรได้ยังไง ซึ่งผมก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ แต่ว่าจุดเปลี่ยนของผมก็คือการได้เจอกับประกรณ์วิน แล้วก็ได้รับคอร์สไอ้ปรึกษาอะไรแบบนี้ ผมได้ปรึกษากับเขาไปค่อนข้างที่จะหลายคำถาม แล้วก็เขาให้คำแนะนำมาดีมากจน มันทำให้แนวทางในการทำช่องผมค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้ไปเรียนคอร์สของประกรณ์วิน เพราะจากคลาสอันนั้นแหละครับจากคลาสนั้นมันเป็นคอร์สเกี่ยวกับ The Value Creator ซึ่งเรื่องนั้นทำให้ผมรู้จักกับ The Value Creator ซึ่งคำว่า The Value Creator ก็คือนักสร้างคุณค่าให้กับทุกคนแล้วก็โลกใบนี้ และมันแตกต่างกับContent Creator ไง คือ The Value Creator เนี่ยให้ผมเปรียบเทียบเป็นอาหารก็คือ Content Creator เป็นอาหารปกติที่มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้หรือไม่มีประโยชน์ก็ได้ แต่ว่า The Value Creator ก็คืออาหาร diet ที่มันมีประโยชน์แน่นอน แล้วก็สร้างคุณประโยชน์อาจจะได้มากกว่าอาหารปกติ ซึ่งหลังจากที่ผมเรียนคอร์สนั้นเสร็จผมก็ได้นำไปปรับใช้กับช่อง V Melody แต่ว่า ผมก็ได้ทำ ผมทำไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลิกไปเพราะผมไม่ได้ชอบเป็น Music Producer จริงๆ มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นวินัยของผมก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะมันก็ยังอยู่ในช่วงแบบขึ้นๆลงๆอยู่ดีครับ อ่านหนังสือก็เหมือนเดิมครับสองวันแล้วก็เลิกไป ออกกำลังกายก็วันเว้นวันอะไรแบบนี้ จน มันเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนผมแบบ ท้ออ่ะและช่วงนั้นผมเป็นช่วงนั้นค่อนข้างจะหมดไฟเลย ผมไม่ได้ดูคลิปพัฒนาตัวเองอะไรเลย ผมก็นอนขี้เกียจเล่นเกมอะไรแบบนี้ จน บางช่วงผมก็ร้องไห้กับตัวเองเลย แล้วก็ซึมไปครึ่งวัน แต่หลังจากนั้นผมก็ได้ ตกตะกอนตัวเองว่า ผมสร้างวินัยแบบผิดๆมาตลอด ผมใช้แรงจูงใจเป็นวินัย แต่ว่าแรงจูงใจเป็นสิ่งที่หมดไปได้ ดังนั้นผมต้องสร้างระบบขึ้นมาเองเพื่อให้ ผมมีวินัยที่ดีขึ้น ส่วนที่ 4 ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมมีวินัยอย่างแท้จริง ผมได้เปลี่ยนแนวคิดการสร้างวินัยจากแรงจูงใจเป็นระบบ คือจากที่ผมจะออกกำลังกายใช่ไหมผมไม่ได้แบบจะใช้แรงจูงใจเฮ้ยเฮ้ยฉันจะต้องออกกำลังกายเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น มีหุ่นที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ นี่ผม ทำการให้รางวัลตัวเองแบบ ถ้าออกกำลังกายเสร็จให้เล่นเกมเลย ถ้าแบบจะออกกำลังกายผมก็จะซื้อขนมไปด้วยเพื่อให้ มัน เรียกว่าไงสร้างความสุขสร้างความสุขระหว่างการออกกำลังกายเพื่อให้ผมรู้ว่าออกกำลังกายมันเชื่อมโยงกับความสุขและถ้าออกกำลังกายคุณจะได้กินขนมอะไรแบบนี้ครับหลังจากที่ผมใช้เทคนิคพวกนี้ผมก็มีวินัยที่ดีขึ้น ผมสามารถออกกำลังกายทุกวันได้ทุกวันถึงแม้จะมีบางวันที่ผมไม่ได้ออก มันก็แค่ความเหนื่อยล้านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจขนาดนั้น ผมก็ ออกกำลังกายให้พยายามออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ขี้เกียจเกิน 2 วันอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องของการอ่านหนังสือผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือขี้เกียจอ่าน โดยที่ผมได้รู้เหตุผลแล้วทำไมผมถึงขี้เกียจอ่านได้ขนาดนี้ก็คือ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลย ผมได้รู้เรื่องนี้จาก Visual Time ผมได้ทำแบบทดสอบการเรียนรู้อะไรแบบนี้ เขาได้บอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบการอ่านหนังสือและ มันจะเหมาะมากกว่าถ้าผมไปฟังพวกหนังสือเสียงอะไรแบบนี้ ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมได้สร้างช่อง My Story ขึ้นมาก็คือช่องนี้แหละครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่าผมอยากจะแบบ สร้างช่องที่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ที่ผมพัฒนาตัวเองประมาณ1 ปีนะครับ แต่ว่ามันก็กลายเป็นคอนเทนต์จริงจังเฉยเลยครับ และช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ผมค่อนข้างที่จะพัฒนากว่าเมื่อก่อนมากๆเลย ทั้งด้านวินัยการเรียนและ อื่นๆอะไรมากมายผมเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆเลย โอเคก่อนที่จะปิดคลิป เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูดกับใครมาก่อนเลยถึงแม้แต่ครอบครัวก็ตามก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ แต่ เหตุผลที่ผมมาอัดคลิปเล่าเรื่องราวของตัวเองเนี่ยเพราะผมอยากจะระบายเลยสักอย่างที่ติดอยู่ในใจผมประมาณ2ปีทั้งเรื่องระบบบอยทีวีแล้วก็เรื่องโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ผมอยากจะระบายให้ใครสักคนฟังที่อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจบ้างแต่ขอให้ผมได้แค่พูดก็ตาม และทุกคนล่ะครับมีเรื่องราวที่อยากจะแชร์อยากจะระบายอะไรอีกไหมก็สามารถทิ้งไว้ได้ ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย